ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
ฝึกอ่านสะกดคำ บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชุดที่ 19 รออะบอ รับ จออางอจางไม้โท จ้าง รับจ้าง รออะบอ รับ ปรออะประ ทอานอทาน รับประทาน รออางอรางไม้เอกร่าง กอายอกาย ร่างกาย รออานอรานไม้โทร้าน คออาคาไม้โทค้า ร้านค้า รออายอราย งอานองาน รายงาน รออายอรายไม้โทร้าย รอแองอแรง ร้ายแรง รออำรำ วอโอะงอวง รำวง รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้า รออูรูไม้โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก รออูรูไม้โทรู้ สออึกอสึก รู้สึก รอเอียบอเรียบ รออยอรอยไม้โทร้อย เรียบร้อย รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ลออยอลอย กรออะกระ ทอโอะงอทง ลอยกระทง ลออำลำ บออากอบาก ลำบาก ลออูกอลูก กอแอวอแกวไม้โทแก้ว ลูกแก้ว ลออูกอลูก ขอเอยอเขย ลูกเขย ลออูกอลูก ชออินอชินไม้โทชิ้น ลูกชิ้น ลออูกอลูก ตออาตา ลูกตา ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ลูกโป่ง ลออูกอลูก สออาวอสาว ลูกสาว ลออูกอลูก สอเอือเสือ ลูกเสือ ลออูกอลูก หออินอหิน ลูกหิน ลอเอะกอเล็ก นออยอนอยไม้โทน้อย เล็กน้อย ลอเอะบอเล็บ ทอเอาเทาไม้โทเท้า เล็บเท้า ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง ดออูดู เลี้ยงดู ลอแอวอแลวไม้โทแล้ว กออเกาะไม้โทก็ แล้วก็ วออะนอวัน พอรออะพระ วันพระ วออาดอวาด ขอเอียนอเขียน วาดเขียน วออายอวายไม้เอกว่าย นออำนำไม้โทน้ำ ว่ายน้ำ วออาวอวาว วออะบอวับ วาววับ วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น วิ่งเล่น วอเอียนอเวียน ทอเอียนอเทียน เวียนเทียน สอโอดอสด ชออือนอชืนไม้เอกชื่น สดชื่น สอโอดอสด สอไอใส สดใส เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ และมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ